สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สี่ เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการสวดมนต์ครั้งที่ สิบสี่ คลิปหนึ่ง วันนี้วันที่ สี่ เดือน สิบสอง หกเจ็ด เป็นวันที่ สิบสี่ ที่ข้าพเจ้านายเปรมยศ กันล้อม ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพระพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดที่สาม บทสวดไตรสรณคมน์ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
บทสวดที่สี่ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวะรัง เอเตนะสัจจะวะเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวะรัง เอเตนะสัจจะวะเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวะรัง เอเตนะสัจจะเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่ห้า มหาสมัยสูตร เอวันเมสุตัง เอกังสะมะยัง ภะคะวา สังเกสุวิหะระติกะปิละ ถุสมิง มหาเวนะมหาตาภิกขุสังเคนะ สิทธิปัญจะมะเหติภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทะสะหิจะโลกะธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหติ ภะคะวันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ อะถะโขจรุณังพุทธาวาสะ กาลิกานังเทวานัง เอตทะโหสิ อะสังโขภควาสักเตสุวิหะระติกะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหตาภิกขุสังฆนา สะทิปัญจะมัตเตหิภิกขุสังเตหิ สัพเพเหวะอรหังเตหิสัทธหิจะโลกธาตูหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปตตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะยันนูนะมะยันปิเยนะภควาเตตุปะสังกะเมยะมาอุสังกะมิตวาภควะโตสันติเกปัจเจ กะคาถาภาเสยามาติ อะขะโขตาเทวตายะเสยถาปินามะภะลาวาปุริโสสัมมิ ชิตวาพะนังปาสาเยยะ ปะสาลิตังวาพาหังสะมิเยยะเอวะเมวะสุทะเวสุเสสุเทวะสุอัตตนะอัตตลาหิตาภควะโต ปุระโตปาตุสหังสุอะถะโขตาเทวตาภควันตังอภิ วาเทตวาเอกะมัง อันทะสุเอกะมันตัง ทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาลังอภาสิ Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ นามามิ เทสิสามิ ภิกขเว เทวะยากานัง นามามิ ตัง สุณาถะ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาสิสามิติ เอวัง ภะเตติ โข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัญจะโสสุ ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลมะกะนุกะสามิ ยะถะ กุมมา ตะทะสิตา เยสิตา สิริขะ พะลัง ปะหิตัตตา สะมาหิตา ปุถุสีหาวะ สะลีนา โลมะหันสาภิสะนุโน โอทาตะมะนะสา สุทาวิปัสสันนามา นาวิสา ภิโย ปัญจะเต ยัญญาวะเน กาปิละวะเถตะโร อามันตะยิสิ สัทธาสาวะเก เสระเน ระเน เตวะกายา อภิกันตาเตวิชานะถะ ภิกขโว เตจะ อาสัปปะมะกะรุสุตวาพุทธัมสะสาสะนังเตสัปปาตุเหตุ ญาณัง อะมะนุสานังทัสสะนัง อัปเปเกสะมะนะมัทธสุสะหะสังอัฏฐสัตตะลิงตะลัง เอเกสหสานัง อะมะนุสานังมัทธตุ อัปเปเกนันตะมะทักขุทิสาสัมภาภุ ตรีอะหังตัญจะสัมพัง อภิยายะวะ วักติตานะจักขุมาตะโต อามัญญะสิ ตาถาสาวะเกเสระเนระเต เทวกาอภิกันตาเตวิชานา ภิกขโวเย โวหังกิตตะยิสามิ คิลาหิอนุปุปโส สัจจะสหสาวะยะขากุมมากะปิละวะทะวา อิทิมันโตชุติวันโตวัณณะวันโต ยะสะสิโนโมทะมานา อภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวะนัง ชะสะหะสา เหมะวะ วะตายะขานานะตะวันชิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโต ยะสะสิโนโมทะมานา อภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวะนัง อิเจเตโสภะสะสะหะสายะขา นานัตตะ วันนิโน อิทิมันโตชุติวันโตวัณณะวันโตยะสะสิโนโมทะมานา อภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวะนัง เวสามีตาปัญจสตายะขา นานะตะวันทิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณะมันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง กุมภิโร ราชะคะหิโก เวปุลละสะ นิเวสะนัง ภิโยนัง สะตะระหะสัง ยักขานัง ปุยะสุราสติ กุมภิโร ราชะคะหิโก โสปาคะ สะมิติง วะนัง ปุริมัญจะ ทิสัง ราชา ธะตะระโท ปะสาสะติ คันธัพพานัง อธิปติ มหาราชายะสติ โส ปุตตาปิ สัสสะ ภะหะโว อิทะนะมา มะหังพะลา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ทักขิณังจะ ทิสะราชา วิสุโห ตัสสะสาสติ กุมภัณฑานัง อธิปติ มหาราชายะสะสิโส ปุตตาปิ สัตตะภะคะโว อิทะนามา มะหันพะลา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ปัจฉิมาจะ อิทิราชา วิรูปักโข ปะสาสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายะสันติโส ปุตตาปิ สัส สัสสะภะหะโว อิทะนามา พะหะพะลา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสะสิโน โมนะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อุตะรัญจะ ทิสังราชา กุโว กุเวโร ตะปะสาสติ ญาณัง อาทิปะมหาราชา ยะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสุ ภะหะโว อิทิ นามา มะหันพะลา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ปุริมะทิสัง ธะตะระโถ ทักขะเนนะ ภิกขุคะโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตะรัง ทิสัง จัตตาโร เต มหาราชา สะมันตา จะตุโร ทิสา ทันทัลละมานา อะทิสุ วะเน กาปิละวัฏฐะเว เตสัง มายาวิโน ทาสา อาคู วัจจะนิกา สะถา มายา กุเกณฑุ เวเกณฑุ วิทูจะ วิถุโต สหะ จันทโน กามะเสโท จะ กินนุมัตถุ นิมัตถุจะ ปะนาโท โอปะมัญ โย จะ เทวะสูโตจะ มะตะลิจิตตะเนโส จักขันพะโพ นาโคราชาชะโนสะโพ อาคูปัจจะสิโขเจวะ ติมมะภะลูสุริยะวัจจะสาเอเตจัญญาจะราชาโนคัมภังพาสหะราชุภิโมทะมานา อะภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวะนัง อะถาคูนาภาสานาคาโวสาลาสหตัญชกากัมภะรัตตะละลาอาคูปายา คา สหยาภิ ยามุนาทะตะระถาจะอาคูนาคายะสันสิโนเอราวัณโณ มหาลาโภโสปาคาสะมิติงวะนัง เยนาคาราเชสหสาหะรันติทิพพาทิชาปักขุวิสุทะจักขุเทหา ยะวะเตวะนามัต มะปัตตาจิตลาสุปันนาอิทิเตสะนามัง อะภะยังตาทานาคาราชานะมาสีสุปันโนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหะยันตานาคาสุปันนา สะละ สะละนะมะกะ สุพุทธัง ชิตาวะชิระหังเถนะสะมุทังอสุราสิตาภะตะโลเวสะเวเสเตอิทิมันโตยะสะสิโนกาละกัญชามหะพิสมาอนุสุราทานะเวขสาเวปุ จิตติสุจิตติจะ ปะหา ลาโทนะมุจีสหสะตัญจะ ภะลิสุตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันนาหิตะเวตะลิเสนังลาภุพัท ธมุปาคะมุงสะมะโยธานิ ภะ ทันเตภิกขุนังสะมิติงวนัง อาโปเจเทวาปะทวีเตชะโย วาโยสทาคะมุงวะลุนาวาลุนาเทวาโสโมจะยะสะสาสหเมตากรุณา กายิสาอาคูเทวา ยะสะสิโนทะเลเตทะสะทากายาสัพเพนานัตตวันทิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนะมันโตยะสะสิโนโมมะนามาอะภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนัง เวฑู จะ เววา สะหลี จะ อะสมา จะ เทวา ยะมา จันทสูปะนิสา เทวา จันทะมาคู ปุระขันตา สุริยะปู สูปะนิสา เทวา สุริยะมาคู ปุรักขิตา นะขะติตา ปุรักขะติวา อาคู มัทธะพะลาหะกา วะสูนัง วะสะโว เสโท สโกปะคา ปุริทะโท ทะเสเต ทะสะทากายา สัพเพ นานะตะวัณณิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อะถาคู สะหะภู เทวา ชะละมะคิสิขาลิวะ อะทิฏฐากะจะโรชา จะ อุมาปุพพะนิพาสิโน อะรุณา สะหะธัมมะมา จะ อะจุตา จะ อะเนชะกา สูเรยะสุจิรา อาคูอาคูวาวะเนสิโน ทะเลเต ทะสะทากายา สัพเพ นานะตะทิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง สะมานา สะหาสะมานา มานุสา มะนุสุตะมา ทิทาปะทูสิกา อาคูอาคู มะโน ปะทูสิกา อะถาคู ละหะโย เทวา เย จะโลหะวาสิโน ปาละคา มหาปาละคา อาคูเทวา ยะสะสิโน ทะเสเต ทะสะทากายา สัพเพ มานัตตะวะนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วะนะวันโต ยะสะสิโน โมนะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง สุกา กาลุหา อะรุณา อาคู เวคะนาสา สะโห โอทาตะคังหา ปาโมขา อาคูเทวา วิจักขณา สะทามันตา หาระคะเชมิสาเก จะ ยะสะสิโน ธะนะยัง อาคา ปะนุโนโย ทิสา อะภิวัสสติ ทะเลเต ทะเลทากายา สัพเพ นานันตะวันทิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง เขมิยา สุสิตา ยามะกะทะกายะ สสิโน ลัมพิกตา ลาภะเสฏฐา โชตินามาจะ อาวะสวะนิมาละ ติโนอาคูสถาคูปะระนิมิตาทะเสเต ทะสะทากายาสัพเพ นานัตตะวันนิโนอิทิมันโต ชุติมันโตวันนะสิ วันนะวะโตยะสะสิโน โมทะมานาอภิกามึงภิกขุนังสะมิติงวนัง สะเถเต เทวะนิกายะสัพเพนานะตะวันทิโน นามันวะเยนะอาคัง ชุเยจัง เยจังเย สถิสาสหปะปุสะชาติมะคีลังโอคะทิเนมะ นาสะวังทะเขโม คะตะลังนาคังจะวะทังอสิตาติตังพมมา ปะละมัตโต จะจุตาอิทิมันโตสหสนังกุมาโร อิโสจะโสปาคะสะ มิติงวนัง สหสะพมะโลกานังมหาพมมาทิติถติ อุปปันโน ชุติมันโตพิภากายโยยะสะสิโสทะเสถะ อิสลาอาคูปัญจเกวสานิติโนเตสัน ตะมัจฉะโต อาคาอาริโตปะริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเว พมสะมะเก มาละเสนาอภิกามิปัจจะกันหะสะมะทิยังเอถะคะหะถะพันธกะ ราคา ราเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปะริวาเถนะมาโวมุน จิถะโกจินังอิติตะถะ มหาเสโนกันหะเสนังอเปสสิยานิ ปานินาตะละมหะจะ สหังกันตะ วาเพละ วังยะถาปาสุโส เมโททะนะยันโตสะวิชูโก ตถาโสปัจจุทา วติสังกุโท ยะสะยังวะเสกันจะสัพพังอภิยาวะ วะขติวานะจักขุมาตะโกอามัญญะ หิ สัตถา สาวะเก เสระเน ระเต มาระเสนา อภิกันตา เต วิชาเนถะ ภิกขโว เต จะ อัปโต อัปปะปะมะกะรุง สุตวา พุทธังสะ สาสนัง วีตะราเคหิ ปังกามุง เนสังโลมันปิ อิยะพุง สัพเพวิชิตะระคามา ภายะตีตายะสะสิโน โมทะถิ สหภูเตหิ สาวกาเตเชนะสุตาติ